กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพ่อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้ใจนะครับมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรคือเก่านะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมารีวิวนะครับประเทศอิสราเอลนะครับ มาจนนี่กับปีกว่าๆแล้วครับนะครับอันนี้น้องคนใหม่หางมาได้ที่2 เดือนแล้วครับ รุ่น18รุ่น18แต่กี้ว่าครับเบิดหน่อย100 โลนะครับตอนนี้นะครับน้ำหนักเหลืออยู่ประมาณ70 กิโลครับตอนนี้ นี่ครับ TAC รุ่นที่18นะครับอันนี้ครับเพื่อนผมกับเพื่อนตุ้งรุ่นที่
7ครับ
17ครับรุ่นสุดท้ายครับนี่รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายอัศวินรุ่นสุดท้ายแล้วนี่ครับ สีมารีวิวนะครับแล้วก็มาเบิ้งหมองพักหมองเซานะครับแล้วก็ค่าครองชีพแล้วก็ค่าแรงนะครับบอกไว้เลย เบิดตรงปกป่ะ บ่ตรงปกอย่าบอกว่าตรงปกบ่ตรงปกนะครับค่าแรงบ่ตรงปกนะครับสำหรับ TAC รุ่นที่18น้องๆที่สิมานะครับอย่าคิดว่าสิได้ค่าแรงตามกรมนะครับบ่มีจริงนะครับบ่มีจริงนะครับคนละอิสราเอลเลยนะครับเดี๋ยวสิบอกความเป็นจริงนะครับด้านดักๆนะครับ ค่าแรงนะครับปกติตอนนี้อยู่ที่อิสราเอลนี่มันสิขึ้นมาอยู่ที่เดือนละ 6,200 เชเกลนะครับหรือ ชั่วโมงละ34นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ OT ก็ขึ้นไปก็หลังจาก8ชั่วโมงไปก็จะเป็น36 36แล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นโอสปีดนะครับ10ชั่วโมงก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบ่มีจริงนะครับ ที่ว่านั่นนะครับเพราะว่าอยู่นี่ก็ของผมอยู่นี่ก็ค่าแรง25นะครับชั่วโมงละ25แต่ตลอดสายนะครับหรือว่า รายวันนะครับก็มื้อละ200นะครับแต่ว่าหม้องพักของเช้าก็ค่อนข้างที่นี่อันนี้คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็ค่อนข้างที่สิครับสะอาดตู้เย็นไม่ต้องพูดถึงนะครับเยอะนี่ครับตู้เย็นครับเดี๋ยวสิรีวิวเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ้งนะครับรุ่นที่18ของเฮานะครับที่กำลังสิบินมาเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งกันเลยครับ นี่นะครับคือห้องพักห้องเซานะครับแต่ว่าสำหรับค่าแรง อย่าหวังให้มันหลายนะครับว่าสิได้ตาม ที่ว่าเขาแจ้งนะครับที่ทาง เขาเจ้าแจ้งไปนะครับ ค่าแรงนะครับน้อยนะครับ
ค่าแรงตามกรรมครับ
แม่นค่าแรงตามกรรมพี่น้องบ่แม่นตามกรมนะครับตามกรรมเว้นกรรมนะครับบางคนก็ตกชั่วโมงละ22
ไม่ตามกรมครับ
บาทก็มีนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับคันตกคีย์บูทเนี่ยก็สิตามกรมอยู่นะครับ
ค่าแรงตามกรรมครับไม่ใช่ตามกรม
คีย์บูทก็ แล้วแต่ดวงให้ดวงมันนะครับนี่ครับพี่น้องอันนี้ก็คือหม่องพักหม่องเซาของแคมผมนี่คือตู้เย็นตู้แช่นะครับนี่ครับอันนี้ตู้แช่ คือ โอ้โห เปิดบ่ได้นี่ครับตู้แช่ นี่ครับแซงสีนะครับนี่ ตู้แช่เยอะนะครับคุณอีกตู้นึงครับ
ต้องกินเขาเลย
อีกตู้หนึ่ง อันนี้สิพาพี่น้องออกมาเบิ่งพี่ พี่ครับ อันนี้ตู้แช่นะครับ ตู้แช่เลี้ยงไรทรายนะครับ คุณ ตู้แช่ หลายกว่าตลาดนะครับ พี่ตู้แช่อยู่พี่อีกสองอันพี่นะครับ บัดนี้เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ นี่เครื่องซักผ้าพี่น้อง นี่เครื่องซักผ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่พุ่นอีกนะครับ พุ่น อยู่พุ่น อันนี้หม่องพักหม่องเซานะครับ หม่องพักหม่องเซาก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีนะครับ อันนี้คือ ห้องน้ำนะครับ สำหรับรุ่นที่ 18 สิมานะครับ เดี๋ยวก็ได้มา นี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอาจสิบ่ดีคือหม่องนี้ทุกหม่องนะครับ นี่คือห้องน้ำนี่เป็น นี่ครับ ห้องน้ำ นี่ครับ ห้องน้ำนะครับ นี่ก็ห้องน้ำ นี่ไปดู อันนี้ แล้วก็ เบิ่งห้องอาบน้ำนะครับ นี่ครับ นี่คือห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำนะครับ นี่ มีฝักบัว มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ สำหรับแก๊สนะครับ แก๊สหุงต้มนะครับ บ่มีวันเบิดนะครับ อยู่นี่บ่มีวันเบิดครับ หม่องนายจ้างผมครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิดนะครับ <laughs> นี่ครับ พี่อ้น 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 นี่ครับ คนพนักงานเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มาเบิ่งห้องพักห้องเซาบัดนี้ มีแอร์ทุกตู้นะครับ อยู่นี่ครับ แอร์นะครับ นี่ครับ นี่คือห้องพักห้องเซานะครับ โอ้ มืดตึ๊บ นี่ครับ นี่เย็นเฉียบนะครับ เย็นจนหนาวนะครับ อยู่ข้างนอกอุณหภูมิ 40 องศา อยู่ข้างใน 19 หรือ 20 องศาเท่านั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาสอบถามนะครับ นี่ครับ น้องๆ ที่ไอซีรุ่นที่ 18 มาอีกครับ อุ้ย เสี่ยวปอเขาครับ ค่าแรงตามกรมหรือตามกรรม
ตามกรมแล้วเนาะ
ตามกรมจังได๋ เอาตรงๆ อย่าไปให้คอนเทนต์นั่นเด้อ
ไปตั๋วเขาบ่
อย่าตั๋วเขาเจ้า
ตามกรรมครับ
ตามกรรมนะครับ ว่าค่าแรงตามกรรม แล้วแต่ไผสิตก
แล้วแต่ไผสิตก
เรียกร้องก็ยากนะครับ
เรียกร้องยากบ่ได้ บ่ได้
เรียกร้องมีแต่หยัง กระเป๋าบ่
กระเป๋า
กระเป๋าอย่างเดียว
เก็บกระเป๋า
นี่ครับ นี่คนที่สิเรียกร้องอยู่นี่ คืนนี้ให้เวลานายจ้าง 3 มื้อแล้วนี่ นี่ครับ น้องสายสุดหล่อผมนี่ คนกำลังกลุ้มใจอยู่นี่ นี่ ทำงานนี่ก็อย่าอยากบอกนะครับ ว่าสิได้ทำตรงปกนะครับ ปีนค้ำพม่าก็มีเด้ ค่าแรงก็ได้ส่ำกันนะครับ นี่เห็นบ่นี่ นี่ทำนี่ แกปีนค้ำพม่านี่แกเหลือใจหลาย แกให้เวลานายจ้างอยู่นี่ 3 มื้อครับ โหดขนาดคนนี้ นี่ครับห้อง อันนี้ก็ฟังข่าวนะครับ อยู่ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ นี่ วันนี้พามาเบิ่งห้องผม ปึ๊บ เปิดเข้ามาปึ๊บ สิเห็นสไปเดอร์แมน <laughs> นี่ครับ มีผ้าม่านกั้งสินะครับ นี่ครับ ห้องนอนเป็นห้องสิ นี่ครับ นะครับห้องนอนก็จะเป็น นี่ ห้องสิโอ้โหนี่น้องชายผมมันนอนครับมันนอน นี่ครับ เข้ามากับเป็นปุ๊บ นี่ห้องนอนนี่ครับ ห้องนอนก็มีตู้เย็น ตู้เย็นก็บ่มีหยังหรอกครับ ตู้เย็นซื่อๆมีตู้เสื้อผ้า นี่ ครับ บรรยากาศประเทศอิสราเอลเข้ามาในนี่ เบิ่งเอาโลดนะครับ ในห้อง20องศาเซลเซียสนะครับอยู่ข้างนอก40องศาเซลเซียสนะครับอยากบอก ต่างกันลิบลิ่ว นะครับ สำหรับน้องๆที่ IC นะครับที่สิมาทำงานนะครับค่าแรง บ่ตามกรมนะครับตามกรรมนะครับ ค่าแรงตามกรรมนะครับแล้วแต่กรรมไม่ดีกรรมดีก็ได้ตกหมองดีนะครับค่าแรงดีนะครับกรรมบ่ดีก็ห้องน้ำนี่อยากบอกว่ามันคุกนะครับห้องน้ำนะครับ ค่าแรงตามกรรมบ่แม่นตามกรมนะครับนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศนี่คืออันนี้คือนี่คือประเทศอิสราเอลนะครับนี่ครับอันนี้คือแคมป์ของผมนะครับอยู่ภาคกลางตอนใต้นะครับ นี่อันนี้รถ นายจ้างให้เอามาใส่ไปช็อปนะครับเป็นรถกอล์ฟนะครับ ขับไปช็อปไปนั่นนะครับออกถนนดำไม่ได้ตำรวจจับนะครับ อันนี้ก็รถจักรยานนะครับของแรงงานของคุณ นี่ครับ ค่าแรงตามกรรมนะครับนี่ อันนี้ก็6-7 ปีแล้วครับเพื่อนผมมีนะครับ พอเสียผมเพื่อนก่อนนี่7 ปีแล้วนี่ถามเราลวดนี่ค่าแรงตามกรมหรือตามกรรม
นั่งอยู่เปร
ว่า
อันนั้นตามกรมอันนี้ตามกรรม
ตามกรรมอีกแล้วครับโอ้ยเห็นบ่นี่ครับเอา
ผู้ตามกรมนั่งอยู่เปรทั้งหลัง
นี่ค่าแรงตามกรรม เห็นยังเพื่อนค่าแรงตามกรมหรือตามกรรม
ตามกลุ่มตามกลุ่ม
ตามกรรม <laughs> กรมแล้วบ่
เอ้า
กรรมดีก็ได้ดีนะครับกรรมบ่ดีก็โอ้ยอยากบอกนะครับสำหรับที่ซีรุ่นที่18นะครับเบิ่งเอาลวดนี่18มานี่ละ2คนนี่ละครับ
เอ้ากูรุ่นที่13
พุ่นอันนี้ที่ซีรุ่นที่13นะของผมบ่แม่นที่ไอซีนะครับ ของผมเป็นบริษัทตะกี้อยู่จากบริษัทยังบ่ ตามแผนของเรานะครับพี่น้องตายเป็นตายคอยชีวิตยัง นี่อุ้ยเสียป้อเจ้าพ่อคอนเทนต์เบิ่งเอาไว้รถนี่นี่ครับของแท้นี่รุ่นที่18นี่
เจ้าเมื่อนนั่นละบ่